สนับสนุนโดยโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว สดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Club Hi Friend นะครับ อีกหนึ่งวันวันนี้วันสุดท้ายแล้วกับ You Wonder Trip ครั้งที่ สอง นะครับ Hang Out Night Life with ZEE in Hong Kong นั่นเอง เราเริ่มกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทั้งไปดูนะครับ Avenue of Star นะครับ Symphony of Light ไปดูพลุชาติจีนนะครับ เข้าไปดูวิหารที่เขาเปิดให้เราชมในรอบ เก้าสิบ ปีนะครับ วันชาติจีนวันที่ หนึ่ง ตุลาคมทุกอย่างนะครับดิสนีย์แลนด์ได้ชมกันไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับเรายังเหลือกัน นั่นคือห้องนอนของซีที่ Hong Kong จะเป็นยังไง วันนี้บูมจะรับหน้าที่นะครับ ไปเปิดห้องนอนค้นกันทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ กับ YOUWonderTrip ครั้งที่ สอง ติดตามให้ดีแล้วกันนะครับ ตอนนี้พักไปชม เอ็ม วี กันก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกันพร้อมกับบรรยากาศห้องนอนของซีจะเป็นยังไง แต่อย่าลืมไปโหลดนะครับ กับซุปเหมาดอกจันสามสามเก้าโหลดเพลง RS ยกค่ายไม่ว่าจะเพลงที่เพลงโปรดโหลดได้หมดเลยแค่เดือนละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นครับ
สนับสนุนโดยโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว สดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง นะครับ สนับสนุนโดยโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่ เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับ น้องๆ คนไหนอยากจะได้โมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดา ไปดื่มฟรีที่บ้าน หนึ่ง ปีเต็มๆ รีบส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับ สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  พิมพ์คำว่าโมกุโมกุแล้วก็ตามด้วยอีเมล address ของน้องๆนะครับผู้โชคดีประจำเดือนจะได้รับโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดา ไปดื่มที่บ้านฟรี หนึ่ง ปีเต็มๆเลยครับ
อ่ะเราเข้ามาในห้อง ซีแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะไป หรือดูของเขาคือเอาตามมารยาทอะนะ เหมือนของบูมอะของซีก็เหมือนของบูมอะเดี๋ยวเราไปเปิดดูดีกว่านะคะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างกระป๋องกระเป๋าและซีทำอะไรอยู่ ตอนนี้ก็ซีกำลังเซ็ตผมอยู่นะจ๊ะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะเริ่มที่โต๊ะเครื่องแป้งเลยดีกว่า มาดูของซีไหม
เจอเลยฮะ <laughs> ผู้หญิงหรือเปล่า
คือยิ่งกว่าของบูมอีกอะ และดูเป็นระเบียบอะแปรงสีฟันอะเออดูสิโอ้โหเครื่องสำอางเยอะของบูมอีกอะโอ้โหแป้ง แป้งทำไมจะเอามาเยอะขนาดนี้อะดูดิ
มันอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้ว
มีอยู่หน้าเดียวอะ เอาแป้งมาเยอะมากบูมเอามาแค่อันเดียว อันเดียวจริงๆอะ
ครับ
มันลื้อกระเป๋าเขาบ้างดีกว่า กางเกงคอนซี กระเป๋าส่วนตัวกระเป๋าส่วนตัว มีครีม hand cream มันมีช่องลับอะ อ๋ออันนี้จะเป็นพระ
ฟ้า
คือถ้าแฟนๆ เนี่ย ไม่รู้ว่าแฟนๆ ZEE จะรู้หรือเปล่า ZEE จะเป็นคนที่พกพระเยอะมาก บูมเวลาไปไหนกับ ZEE นะ ZEE ก็จะแบบว่าก่อนนอนก็จะเอาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาถุงพระออกมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวแบบจะวางต่ำอะไรเงี้ยไม่ได้ นี่เป็นของฝาก
อันนี้อันนี้อันนี้ได้มาอันนี้แฟนคลับให้มา
ใช่ไหม แฟนคลับที่ Hong Kong ให้มาใช่ไหม
ใช่
ซื้อมาเมื่อวานนี้
ซื้อมาไว้ตีบูมจริงๆแล้วโมโหถ่ายรายการไปซีก็กะเอาแบบ
บูมเป็นหมัน
อืมอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะบูมเป็นหมัน
<laughs> บูม บูมอย่างเงี้ย
พอแล้ว อันนี้ baby baby
ซื้อไปให้ลูก อันนี้ซีจะเอาไปฝาก แฟนคลับเพื่อที่จะเล่นเล่นเกมชิงรางวัลกันที่เมืองไทยเมื่อกี้เพิ่งจะนั่งถ่ายรูปคู่กับของรางวัล ใครได้ไปก็ได้รูปพร้อมลายเซ็นไปด้วย ตัวนี้นะคะจะน่ารักมากแล้วก็ซีชอบเป็นพิเศษนะคะด้วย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 ความที่มันมันดิ้นได้มันอยู่มันนิ่งมาดูดีกว่ามันดิ้นยังไงอ้าว นี่น่ารักมาก
อย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวถามดีกว่านะคะ ถามซีว่าความประทับใจในการมา YOUWonderTrip ครั้งนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างได้ Hang Out Night Life สนุกไหม
ครับก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันมันสนุกมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนเป็นแค่ครั้งเดียวที่ซีโอกาสน้อยมากที่ซีจะมาเที่ยวกับแฟนคลับหกคนอย่างใกล้ชิดขนาดนี้แล้วก็มาเที่ยวประเทศ
อืม
Hong Kong และอย่างคือมันตรงกับวันชาติของที่นี่ด้วยซึ่งเราได้รับเหมือนกับว่าได้เห็นสีสันต่างๆของประเทศ Hong Kong เยอะไม่ว่าจะเป็นพลุเนอะไม่ว่าจะเป็นหลายๆอย่างที่ซีชอบก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์แล้วก็ขอขอบคุณทาง youchannel เป็นพิเศษเลยครับ
เรามาห้องซีขนาดนี้ไร้มารยาทขนาดนี้ให้ซีเนี่ยเขาฝากผลงานของเขาบ้างดีกว่านะอ่ะว่าไงคะงานตอนนี้
ได้แล้วครับก็ตอนนี้นะคะเพิ่งจะปิดอัลบั้มเรียบร้อยแล้วก็คือเป็น ดี วี ดี คอนเสิร์ตพร้อมกับเพลงทั้งหกเพลงของซีนะคะยังไงก็ใครที่อยากจะซื้อซีดีก็สามารถไปซื้อได้เซเว่นทุกสาขาทั่วประเทศนะครับแล้วก็สามารถโหลดเพลงซีได้ที่ดอกจันสี่เก้าหนึ่งหนึ่งกดศูนย์หกห้าหรือว่าที่ดอกจันสามสามเก้านั่นเองหรือจะดู
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม วี ทาง youchannel หรือเว็บเพลง ดอท คอม ได้เลยครับ
เป็นแฟนแค่นี้ ไม่รักก็เอ็นดูฉันทีไม่รักดีแต่รักเธอ ไม่รักก็เอ็นดูฉันทีไม่รักดีแต่รักเธอ
ฮัลโหลชาว Club Hi Friend ทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้นี่เราก็อยู่ที่อ่าวรีพอสเบย์
ใช่ครับ
ใช่แล้วนะคะ เราจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่นี่เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเลย
ไม่ว่าจะ
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอะไร
เจ้าแม่กวนอิม
เออหรือว่าจะเป็นหินเนื้อคู่ ซึ่งน้องๆหลายคนนี่ใครยังไม่มีคู่บ้างคะที่นี่
ไม่มี
อุ้ยแล้วคนนี้อายุอายุเยอะสุดด้วยอ่ะกล้ายกมือโบกมือว่าไม่มีคู่นะคะก็เดี๋ยวจะไปลูบหินเนื้อคู่กันแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเลยเดี๋ยวจะไปสักการะบูชานะคะแล้วก็ทำความเคารพกันบ้างดีกว่านะคะเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยครับ
ไป
อย่ามาถามเป็นยึกเป็นยือจะฮือจะอืออะไรนะเออ แค่มาทักไม่รักอย่ารัก
ตอนนี้นะคะบูมก็อยู่บนสะพานสีแดงอลามเลยนะคะ ซึ่งเด่นมากๆนะคะสะพานนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสะพานต่ออายุนั่นเอง ถ้าสมมติว่าเราเดินข้ามผ่านมาเนี่ยเราเดินมาเรื่อยๆเนี่ยอายุของเราเนี่ยจะยืนยาวขึ้น สาม ปีด้วยกัน แต่ห้ามข้ามกลับนะ เพราะถ้าข้ามกลับแล้วเนี่ยก็จะลบไปอีกสามเดี๋ยวมาคอยดูนะคะว่าบูมจะอายุยืนขึ้นหรือเปล่าข้ามกลับแบบนี้ไม่ได้นะอายุจะสั้นลงสามปี เอ่อตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเอ่อองค์ท่านฉายซิงเอียะนะคะคือใครที่อยากที่จะรวยเอออยากที่จะมีตังค์เยอะอยากไหม
อยากสิ เตรียมไว้แล้วเนี่ย
เออ
เรียบร้อย
นี่แต่ว่าเงินนี้ห้ามใช้นะ
<laughs> เราต้องเก็บเอาไว้ในกระเป๋าใช่ไหม
ใช่แล้วเขาบอกว่าเงินเนี่ยจะไหลมาเทมาและที่สำคัญที่สุดนะคะ
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เรื่อง
เรื่องเงิน Hong Kong ก็จะมาอยู่ที่นี่เหรอ
ไม่เขาห้ามใช้ไงแล้วก็เก็บไว้ใบนี้ไม่ใช้คือที่
อ๋อโอเค นั่นเราก็ได้เงิน Hong Kong กลับมาสิ
ก็ใช่ไงแล้วก็เก็บไว้ เอ้ย แล้วถ้าเรารวยเป็นเงิน Hong Kong
<laughs> นั่นน่ะสิ
ก็โอเคนะ เงินก็เยอะอยู่ นี่แต่คือเหมือนกับประมาณว่าเราต้องเลือกเลข เขาบอกว่าใบไหนก็ได้แบงค์ใบไหนก็ได้ที่เราชอบ
เลขแปด มีเลขแปดจะดีใช่ไหม
เลขแปดอย่างของซีก็จะเลือกเป็นแปดหนึ่งใช่ไหม ของบูมเป็นสองแปดก็คือเหมือนกับรวย
ใช่
double
อ่า
เออ ก็คือแล้วแต่คนเอ่อเลือกเลยว่าชอบแบงค์ใบไหน แล้วก็วิธีการนี่คือเหมือนกับเอาแบงค์อันนี้เนี่ยนะไปลูบที่มือท่านก่อน
อืม
วนขวา วนเข็มนาฬิกาสามรอบเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีตัวอักษรสี่ตัวสี่หรือห้าตัว
สามรอบ ก็ให้เราลูบ
ให้เราลูบลงแบบเนี้ยลูบเข้าตัวอีกสามรอบ
ลูบเข้า สามรอบ ใช่ครับ
เสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งเอามือเนี่ยไปทำอะไร ให้เอามือเอาใส่กระเป๋าไว้
เอาใส่ทุกกระเป๋า
เหมือนกับให้เงินเนี่ยเข้ามาในกระเป๋าเรานั่นเอง
<laughs>
ก็แล้วกัน
นอกจากไป YOUWonderTrip กับเรานะครับ ความสนุกสนานมีเพียบแล้วยังอิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญกันด้วยนะครับ แน่นอนเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดสำหรับใครที่ชอบการ์ตูนญี่ปุ่น เราจะไปพิพิธภัณฑ์การ์ตูนกันที่เกียวโตด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้ขอบคุณนะครับโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดามีขายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา น้องๆ อยากจะได้โมกุโมกุไปดื่มฟรี หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับรีบส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำว่าโมกุโมกุมานะครับแล้วก็ตามด้วยอีเมล address ส่งมาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  ผู้โชคดีประจำเดือนจะได้รับโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดาไปดื่มฟรีที่บ้านหนึ่งปีเต็มๆเลยครับ
ใครที่เป็นแฟนคลับของซีไป Hong Kong คราวนี้ เขาไม่ได้กลับมามือเปล่านะครับ เขามีของรางวัลน่ารักน่ารักจาก Hong Kong ดิสนีย์แลนด์มาฝากคุณกันด้วย ใครอยากจะได้แล้วก็ร่วมสนุกจากประเด็นของรายการเราด้วยนะครับ แต่ว่าห้ามลืมเด็ดขาดพิมพ์ตัว H แล้วก็ I นำหน้ามาด้วย ส่งมาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  แค่นี้ ก็ลุ้นรับของรางวัลน่ารักน่ารักจากซีไปเลยนะครับ สนับสนุนโดยโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว สดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาสำคัญแล้วนะคะเพราะว่าเป็นช่วงสุดท้ายและโค้งสุดท้ายนะคะที่พวกเราทั้งหมดเนี่ยจะไปช้อปปิ้งกัน
ใช่แล้วครับ
นี่คือลายแทงของเราเราจะไปตามล่าหาสมบัติ
มันคืออะไรมันคืออะไร
มันคือแผนที่ แค่นั้นแหละ <laughs> นะอ่ะเดี๋ยวรับรองนะคะเราจะช้อปปิ้งแล้วก็มีของติดไม้ติดมือไป แต่ว่าไม่ฝากใครนะ เพราะว่าเราจะเก็บใส่กระเป๋าเราเอง
ถูกต้องครับ
เออนะอ่ะเดี๋ยวเดินไปด้วยด้วยกันดีกว่านะคะว่าจะมีร้านไหนเด็ดบ้างเนาะด้วยด้วยกันเลยทีเดียวไป่ะไปเลยลุย
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว นี่มันเรื่องส่วนรวม ส่วนรวมใจเอาไปกองไว้ที่เธอ ไม่รักฉันบ้างก็แล้วไป
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่น้องๆรอคอยแล้วครับกับการช้อปปิ้ง ตอนนี้เนี่ยต่างคนต่างก็ขอแยกย้ายไปเดินซื้อของตามสไตล์ใครก็สไตล์มันละครับ
จะดูแลให้อย่างดี ไม่รักฉันบ้างก็แล้วไป แต่ขอเธอได้ไหมช่วยมาเป็นแฟนแค่นี้ ไม่รักก็เอ็นดูฉันทีไม่รักดีแต่รักเธอ มาทางไหน
เข้าไหม น่ารักมาก
นี่ค่ะ ชอบใส่เสื้อคลุมกันแดดกันแดด
อย่ามาถามเป็นยึกเป็นยือจะฮือจะอืออะไรนะเออ แค่มาถาม
หลังจากที่ช้อปปิ้งกันมาเรียบร้อยแล้วไหนทุกคนโชว์ของเซ นี่ทุกคนมีของหมดเลยนะคะบูมไม่มีเพราะว่าบูมไม่ซื้ออะไรเลย
ใช่เหรอ
บูมคิดว่าบูมจะไม่ซื้อของฝากใครเลยนะคะเพราะว่าไหนๆทีมงาน youchannel ก็มาอยู่แล้ว จะซื้อทำไม ถูกไหมเป็นความคิดดีๆนะคะขอบคุณน้องทุกคนด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงซีด้วยนะคะที่มาเติมเต็มนะคะกับ YOUWonderTrip ครั้งนี้นะคะแล้วก็สปอนเซอร์ผู้ใจดีนะคะไม่ว่าจะเป็น ดี แท็ก Feel Good นะคะหรือว่าเป็นยาดม Peppermint Feel นะคะยาดมของเราแล้วก็ Head and Shoulder นะคะช่วยขจัดรังแคนะคะแล้วก็ลดผมขาดหลุดร่วงนะคะได้สูงสุดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะที่จัดทริปดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็ youchannel นะคะครั้งหน้านะคะแน่นอนค่ะเราจะไปตะลุยกันที่ญี่ปุ่นนะคะกับ Black Jack นะคะทริปนี้ยังไงก็ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพรวมถึงตัวบูมด้วยยังไงก็กลับไปเจอกันที่กรุงเทพแล้วกันวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ค่ะ การมาทริปครั้งนี้นะคะ ก็ประทับใจมาก ๆ เพราะว่าพี่ซีก็เป็นกันเองมาก ๆ แล้วก็เพื่อน ๆ ทุกคนนะคะ ก็สนุกสนานกันมากค่ะ
ดีใจมากค่ะที่ได้มาเที่ยว Hong Kong ในทริปนี้ค่ะ ที่ประทับใจที่สุดคือน่าจะเป็นดิสนีย์ค่ะแบบช้อปปิ้งกันถล่มทลาย
พี่ๆก็เป็นกันเองมาก พี่ซีก็เป็นกันเองสนุกสนานนะ หมดไปกับดิสนีย์ก็เยอะ เมื่อกี้เดินไปเกือบจะถึงมาเก๊าเลยทีเดียว
ผู้โชคดีหกคนอ่ะ ตอนนี้เป็นเพื่อนกันไปหมดแล้วอ่ะ สนิทกันมาก เร็วมากเวลาสั้นๆ แล้วก็ประทับใจพี่ซีมาก เพราะว่า friendly มากๆ เป็นกันเองคือไม่หยิ่งเลย
ที่ประทับใจที่สุดคือวันที่ไปร้องคาราโอเกะค่ะ ชอบซีมากๆ คือทุกคนเป็นกันเอง ทุกคนดูรักกันและก็สนุกสนานมากๆในวันนั้นนะคะ
ทุกคนน่ารักมาก ๆ พี่ๆทีมงานก็น่ารักมาก ๆ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ พี่บูมกับพี่ซี friendly มาก ๆ ค่ะ ก็ประทับใจที่สุดเลยค่ะ เป็นโอกาสที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตขอบคุณค่ะ
ครับจะบอกนะฮะว่าทริปนี้นะฮะทริปที่พาแฟนคลับทั้ง หก คนนะฮะมาเที่ยว Hong Kong นะฮะรวมทั้ง วี เจ Boom นะครับอยากจะบอกว่ามีความสุขมากๆแล้วก็ happy ตั้งแต่วันแรกที่มาถึงนะฮะทั้งสถานที่ อ่าแล้วก็การเดินทางไปเที่ยวไปชมตลอดทั้งวันจนถึงวันนี้วันสุดท้ายนะฮะ จนถึงวินาทีสุดท้ายของการช้อปปิ้งนะฮะ อยากจะบอกว่ามีความสุขจริงๆ แล้วก็หวังว่าโอกาสหน้า จะมีทริปแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคนทุกคน friendly มากๆ แล้วก็รวมถึงแฟนคลับด้วย friendly นะฮะและที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่มีสปอนเซอร์นะฮะเราก็ไม่มีทริปนี้ขึ้นมานะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคน และโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
เรียกได้ว่าครบถ้วนกระบวนความนะครับ ปิดด้วยความสนุกสนานเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ YOUWonderTrip ครั้งที่ สอง Hang Out Night Life with ZEE in Hong Kong นะครับ เพราะฉะนั้นครับ ครั้งต่อไปห้ามพลาดเป็นเด็ดขาด เพราะว่าความสุขความสนุกสนานแบบนี้นะครับ ที่จะพาคุณไปต่างประเทศแบบนี้ มีที่ youchannel ที่เดียวเท่านั้นนะครับ พรุ่งนี้ครับ ผมจะพาคุณไปดูการทำงานของ Black Jack ดีกว่า เพราะว่าหนุ่มคนนี้จะไปกับเรากับ YOUWonderTrip ครั้งที่ สาม เขาจะไปทัวร์สื่อมวลชนกัน จะเป็นยังไงนะฮะติดตามให้ดีวันพรุ่งนี้กับ Club Hi Friend นะครับ วันนี้คงจะหมดเวลาแล้วลากันไปก่อนขอบคุณซุปเปอร์เหมาดอกจันสามสามเก้านะครับ โหลดเพลง RS ยกค่ายไม่อาจจะเพลงฮิตเพลงโปรดโหลดได้หมดเลย เดือนละ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ขอบคุณโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
เคยเห็นซุปเปอร์แมนมะ เคยเห็นซุปเปอร์แมนมะ จ้าชอบกันจ้า ของซี ไม่รักฉันบางกันแล้วไป อ่าอ่า อ่าร้องได้แค่นี้แหละจ้ะ หมดแรงให้น้องช่วยพาเดิน
หนูก็เดินไม่ไหวค่ะ
เนี่ยแหละคือสาเหตุที่พาทิพย์มา เห็นไหมว่าการออกเดทกับซีเนี่ยมันสนุกขนาดไหน เห็นไหม เห็นไหม เมื่อกี้อะเห็นไหม เออ คนมันเยอะ เราต้องใช้มือเคารพนะคะ เพราะฉะนั้นลุงก็จะไม่ถือไม้เหน็บไว้ตรงขอบกางเกง
เดินเป็นกิโลสุดยอด
เคยเห็นขี่ช้างอย่างตั๊กแตนปะ
โอ้ย แฟนคลับแกล้งหนู หนีตลอดเลย
ไม่ผิดนะ หนูมี
หนู
It seems so hard to forget ได้ลืมยังไงเลย your face และรักของเรา in my bed Shut up, you wanna leave me ได้ยินแล้วใจไม่ค่อยดีจะให้ทำไง just tell me Baby, you made me crazy.